สวัสดีคะ่ะวันนี้กลับมาอีกครั้งนะคะกับช่องที่สอดแซกสาระและความสนุกสนานบันเทิงวันนี้เรามีข้อมูลดีๆเกี่ยวกับวลีเด็ดๆคำคมเซี่ยวๆหาๆข้อความสุดเก๋สำหรับวันนี้นะคะเอาใจกับบรรยากาศช่วงนี้คะ่ะช่วงนี้นะคะอากาศก็เริ่มร้อนแล้วสงสัยต้องหาแคปชั่นมาโพสร,ระบายบนโซเชียลกันหน่อยลรอคะ่ะกับวันนี้เสนอชื่อตอนแคปชั่นหน้าร้อนร้อนนี้อยากมองหน้าเธอวันนี้เราจึงมีแคปชั่นอากาศร้อนกลัวๆหาๆแคป แดดล้อนๆ้อน,นะคะที่เหมาะกับประเทศไทยแบบสุดๆเลยมาให้ทุกคนได้หยิบไปโพสกันก่อนอื่นต้องขอบคุณเพื่อนๆมากนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมฝากกดไลค์กดซับสไครต์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดกับคลิปดีๆข้อมูลดีๆวลีเด็ดตตอนต่อไปนะคะหน้านี้มันร้อนแต่ท่าน้าน้องมันน่ารักเจอแดดเธอจะร้อนเจอเราอ้อนเธอจะรัก ตอนแรกนึกว่าเมืองไทยมีแต่หน้าร้อนพอเห็นเธอเพิ่งรู้ว่ามีหน้ารักร้อนขนาดนี้มาเป็นแฟนให้ทีได้ปะโอ้ยจะละลายไม่ได้ละลายเพราะความร้อนแต่ละลายเพราะความรักโดนแดดเธอจะร้อนถ้าโดนเราอ้อนเธอจะรักมาแล้วหน้าร้อนส่วนเรามาพร้อมกับความน่ารัก น้าร้อนเราอยากพักแต่เธอที่น่ารักเราอยากเจอถ้าร้อนก็แค่เปิดแอร์แต่ถ้าหาคนเทคแคร์ก็แค่เปิดใจอากาศข้างนอกมันอบอ้าวมาอยู่ในใจเราเปล่าอบอุ่นนะแสงแดดมันโดนตาเธอส่งยิบมามันโดนใจ บ้านหนูมันร้อนขอไปนอนบ้านพี่ได้ไหมหน้าร้อนไม่อยากรู้จักน่ารักจังครับขอรู้จักได้หรือเปล่าจะหน้าร้อนหรือหน้าไหนก็ไม่ดีต่อใจเท่าหน้าเธอแดดร้อนให้เอามือบังแต่ถ้าใจพังให้ยืดมือมาเบื่อแล้วความร้อนอยากได้ความรัก จบไปแล้วนะคะกับแคปชั่นหน้าร้อนร้อนนี้อยากมองหน้าเธอที่เรานำมาฝากกัน เพื่อนๆสามารถติดตามคลิปดีๆแคปชั่นโดนๆได้ก่อนใครหรือเพื่อนๆอยากได้แคปชั่นคำคมเรื่องไหนสามารถทักมาหาเราที่ l i น์แอดคำฮิตสุดซ่าไว้โจนะคะหรือจะสแกน QR Code ตามนี้เลยค่ะรับรองเราจัดให้ตามคำขอของเพื่อนๆแน่นอนขอบคุณเพื่อนๆมากนะคะที่เข้ามาติดตามรับฟังเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะว่าเราจะมีวลีเด็ดๆอะไรมาฝากกันขอบคุณค่ะ